จัดการเท่า
วันนี้ยังก็ว่านี่นะ
ฮะ
ฮะ
วานแข้งบ่เข้า
แทงบ่เข้า
เออ
แทงบ่เข้าจังใดนี่ ดีดีข่อยบ่เอาท่านเอาให้น้องข่อยกินนะ
เป็นหยัง
ข่อยเอาไปลองก่อน
เป็นจังไหน
ว้ายจำรีบพูนแล้ว
เอางามๆเด็ดๆสิไปหมอลำก็ต้องเด็ดๆแล้วต้องใส่มาสคาร่าปัดขนตาให้มันยาวๆ คนงามเฮ็ดหยังก็งามเนาะ ขนาดแต้มคิ้วก็ยังงามเลยอ่ะ
จ๊ะเอ๋
อุ้ย
เป็นหยังหมอ
มาอย่างมาส่วนได้ส้มได้เสียง
เฮ็ดหยังเนี่ย
ปาราลาเนอร์ไอ
บ่รอเลย
เอ้าถ้ากับฮู้ว่าเจ้าของบลอบลอยมาแต่โดดแล้วได้ดิ
โพง
ถือกันบ่ อู้หน้าบูดอีกขอโทษ
ไปใส่น่ะ
แต่งหน้าแต่งตาไปเที่ยวหมอลำสิคะ
คิดว่าหาเล่นไหนบ่
ไม่อยากก็เล่นใหม่
หืม
ไม่อยากเล่นใหม่
หาผู้ชายบ่
แมนคุณยิ่งก็ต้องไปหาผู้ชายคนงามๆก่อนก็ต้องไปหาคน
อ้ายเดี๋ยวมันเอาไว้ใส่
รอ
เหรอ
ๆค่ะ
ดีแล้วล่ะไว้นี่ไฟจะได้ปิดปิดตัวเป็นตลอดนะ
เข้าใจดีเนาะ
ล่ะ
เนี่ย
ที่ไปมารับอีหลีบ่เนี่ย
เอาก็มาอีหลีแล้วคนมาแต่งตัวมางามๆมาเห็นบ่นี่นี่
บ่ โอ้ยกะงามโพดงามโคแกนะ
อย่ามาตบด่ากันมันไม่ได้นะ
ไอ้คำเนี่ย
เอามา
ไม่ย่านคนตีกันจะน้อยบ่ วัยรุ่นมันคือมือนี่มันเองเป็นตาย่าน มันมีดฟันนี่
เอา
ทุกอย่างเลยดิ
เขาตีกับเรื่องของเขาไม่เกี่ยวอย่างกับเฮา
บ่นี่บ่ฟังอ้ายเลยมันบ่
บ่ คนมันสิไปห้ามไปจังใดเขาก็สิไป
ผมว่าฮักอ้ายเลยเตะ
ก็ฮักอยู่แต่เอาไว้บ้าน
ไว้บ้าน
แม่น
อ๋อแสดงว่าอ้ายเป็นหยัง
เป็นพี่พัก
เอ๊ะหรือว่ามันท่าน พี่บู
เดี๋ยวพี่บู
หมา อืม
เข้าใจดีแล้ว
คิดไปยังไหนเนี่ย
จังเลยก็ไป
ไปยังไหน
ไปเดี๋ยวนี้ <laughs> แล้วแล้วเห็นคนรอแล้วอยากไปปุ๊บเลยไปก็ได้ เห็นคนรอแล้วบ่มีอารมณ์
ไม่ มันบ่คือได้ไหม ไอ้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 
หึเอ้า
ไอ้
เจ๊ไม่ยัง
สวัสดีครับ
แม่ง
จะมาแค่ใส่
เอาไปหน้ามาสันเด้
บ่
ไปเก็บเบ้งกอกมาขึ้นก็เลยมันได้บ่หลายก็เลยเอาไว้หน้าแม่งเลย
นั่งก่อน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 
ไม่ยัง
ข่อยมีเรื่อง
ไม่ยัง
ข่อยมีเรื่องที่บ้านเจ้าได้
งานยัง
คือจังซี่ หมอลำจุกสารคามมาเห็นบ่
มือแรงอ่ะ
เออพอแล้วนี่นี่มันเริ่มเล่นนะตึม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 
โอ้ย เล่นน้ำเว้นเนี่ย
เออ
อ๋องานนั่นไม่ใช่สีเห็นบ่
จักพูล่ะ
อ๋อเป็นยัง
บาดนี้วัยรุ่นมันนัดกันตีกัน
มันนัดกันล่างกันเลย
เออบาดนี้อีหลากับไก่เกี้ยวบาดเนี่ย
ไปเที่ยวงาน
นี่
เออมันก็เรื่องธรรมดาละเด็กน้อยเขาจะ
มันแมนอยู่ข่อยย่านวัยรุ่นมันตีกัน
ไปยัง
มีดเครื่องมีดเครื่องปืนได้ไอ้
เอาตี เอาตีกันก็สร้างมันเอาไว้รู้นะมันเกี่ยวอย่างกับ
ลูกหลงครับผมย่านมันจืดแท้งเนี่ย
น้องโม่น่ะ
เออ
โอ้โหยเขาขากันเนี่ยไปแท่งอย่างกับเรา
วิ่งบ่ได้ยังบ่ได้ไอ้เอาจังซี่
อย่าง
ผมเตรียมมันนี่มาให้เจ้า
อย่าง นี่อย่าง
หวาน
วานยัง
บ่มันหวานชักบ่รู้เด้
วานยัง
หวานแทงบ่เข้า
เนี่ย
ครับ
โอ้แสดงว่าเป็นวานหนังเหนียว
ถูก
ฟันบ่เข่าแท่งบ่เข่า
ถูกนี่ผมก็ได้มามาจากภูเขาไฟลาวนี่น่ะ
เนี่ย โอ้เนี่ย
แม่น
เอาละเสียตั้งแต่บัดนี้บ่ไปเที่ยวไสเด้
สิ เจ้าเอาไปซอยๆมันหยำเด้อ ยำกลืนเลยแล้วก็น้ำกินธรรมดาน่ะ
อ่าอ่า กินธรรมดาเนี่ยยำแล้วกลืนกินเอาน้ำตามธรรมดาอ๋อ
แม่น แม่นแม่นแม่น บ่พอหานาทีดอก
บ่
เหนียวเลยแข้งบ่เข้าแน่นอน
โอ้มันนี่ขึ้นมาเอง
เออฝากเนี่ยผมบอกมันบ่ฟังมีกี่เจ้าบอกมันอยู่น่ะ
โอ้ โอ้โอ้ให้น้ำโม่เนาะ
ครับได้เด้อ
โอ้อ่าอ่าอ่าได้ได้อ่าลองเบิ่งลองเบิ่งลองเบิ่งตัว
ขอด้วยครับ ครับได้ครับได้ครับครับ
เออจัดกันเออขอบใจขอบใจได้ของดีมา
ครับครับได้ครับ
โอ้ แท่งบ่เข้าว่ะท่าน
โอ๊ยร้อนก็ร้อน ผัวก็เฮ็ดเวียกช่วยบ่ได้พอคาวแล่นหนีไปไสอีกบ่บุ
โอ้
ร้อนแท้เดะ
เหนียววะติ เหนียว
แม่นอิหยังล่ะเฒ่า
ฟันบ่เข้าเอ้า
เจ้าย่างไปไสมาเสียไปไสมาเดี๋ยวนี้
เฮ้ย บ่ค่อยไปพุ่นพอดี ไปพ่อบักเก๋
บ่
จะได้ยินว่ามาล่ามเจ้าจะได้ไป ซอยงานมันไป
บ่แล้วได้ยินแต่เสียงเฮ็ดแต่อั่นอยู่แต่นำงัวนี่แหละเอาหญ้าเอาน้ำให้งัวกินนี่ล่ะ
บัดนี้ นะโม สิไปเที่ยวนี่บัดนี้
ติแล้วจั่ง
เว้ย เด็กน้อยสมัยนี้ไว้ใจได้แต่บ่เหิงเพราะเอิญว่า
โอ๊ยมันก็ไปเที่ยวตามประสามันนั่นล่ะ
บักเก๋บักเก๋มันได้หวานมากมันบอกว่าหวานหนังเหนียว
วัยรุ่น บ่
ข่อยก็เลยคิดออกพอดีว่าเออ นะโมเราไปเที่ยวน่ะนะโอ้มันอันตรายนะก็เลยว่า ข่อยเลยคิดออกว่า ลองไปให้นะโมกินมึงเปียง
เนี่ย
เออฮาเทีย มันแทงบ่เข้าอีหลี
หวานแทงบ่เข้าว่าติเฒ่า
เอ อนี่แหละมันบอกว่าสุดยอดเลย
มันสิแม่นอยู่บ่
มวยจักแล้ว
เชื่อได้อยู่บ่บักเกนี่
เฮ็ดจังไดจัน
เอาจั่งซี้ซะ เราลองเบิ่งก่อนบ่ก่อนสิให้น้องน่ะ
โอ้
อือ
เพื่อความแน่ใจ
แม่น
หาลองเบิ่งก่อน
ลองเบิ่งก่อน
แน่ใจคันมันบ่เข้าแล้วจังเอาไปให้เรากิน
ไปเฒ่าไปลองเบิ่งตั่วข้อยก็อยากลองเบิ่งคือกัน
เห็นบ่เออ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 ไป หนังเหนียววะติ แทงบ่เข้าวะติ กูอยากลองเบิ่งกันนะบักเก๋มันสิแท้บ่เพราะว่าซุมื้อเนี่ยกูว่าแม่นเอาขาย้อนลงสางบ่พอหยังเลยมันสิบ่เข้าอีหลีบ่บักเก๋ โอ้ยบักเก๋เอ้ย หืม สร้างก็คือสร้างคือเก่า จังใดว่ามันแทงบ่เข้ามันก็คือเก่าอันนี้ก็บ่รู้จักกูจักบ่รีแพ้
เอา
อ๋อมาพอดี
เอา
เออเป็นไง
มานะ
จัดการมันแม่
มานั่ง
ยัง
บ้านหยังก็ว่า
นั่งลง
นางยังข่อยมากินเหล้า
บ่สมความคุย
บ่แม่น
จัดการเขา
บ้านนี้หยังก็ว่านี่นะ
ฮะ
หึ
วานแข้งบ่เขา
แทงบ่เข้า
เออ
แทงบ่เข้าจังใดนี่ ดีดีข่อยบ่เอาท่านเอาให้น้องข่อยกินนะ
เป็นหยัง
ข่อยเอาไปลองก่อน
เป็นจังไหน
ว้าย จำลิบพู้นแล้ว เนาะเฒ่าเนาะ
มีหน้ามาถามอีกว่ามันจะสิแตก เอาไปไกลๆ เสียเวลาเว้ย
อันไหนก็ได้ผล
บ่สมความคุย
นี่
เนี่ย
อืม
ผู้เจ้าเพชรหยังกัน
เอ้า ก็ว่าหวานแทงบ่เข้าก็เอาไปลองนั่นแหล้วเนาะ
เป็นจังไหน
ว้ายก็ยังมาจำลิบ
เดี๋ยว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 ผู้เจ้าร้องจังไหนกัน
เอากะว่าแทงบ่เข้าเนาะ
ก็ลอง
เออ
ก็ให้เล่านี่กิน
กินปึ๊บ
เออ
เจ้าร้อง
ก็แทงเลยแล้ว
แทงเออ
ใส่ละแผล
บ่แม่น
ฮะ
แทง
เอา แทงมองแทงนั่นแหม
แทง แทงพี่แหม่
ผัวเมียเขาแทงแหมก็ใส่รถแล้ว
แทงเนี่ย
เออ
โอ้เขาผีปอบเอ้ย
เอา
มันคนละแข้ง
อ้าวแทงจังได๋ซั่น
หนังเหนียวแข้งหนังเหนียวเนี่ย
เอา มีดลั่นฟันแทงพุ่นติ
เออ
อืม
สมกับเจ้าบวชดูนะอาจารย์อาจารย์เอ้ย กูนี้เรากูเช่งจังนี่
เฒ่า
หืม
แต่ว่าข้อยก็บ่ทันได้อยากเชื่อปานใดเดะ
เอาเฮ็ดจังไดสั่น
เราไปลองใหม่ปะ
ลองแทงไหม ปะ
แทงกับแทง
แทงกะแทงตัว